อุปกรณ์ที่เราใช้ในการ ทำสีไอ้ย้อมมัดย้อมเนี่ยค่ะก็จะเป็นอุปกรณ์ที่หาได้ง่ายๆในท้องที่ของเรา อันนี้เป็นไม้ไผ่ซึ่งที่นี่มันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วเราก็ทำไซส์ให้มันเหมาะกับชิ้นงานของเราซึ่งถ้าพวกเราไม่มีไม้ไผ่เราก็ประยุกต์ได้โดยใช้ไม้ไอติมที่เราทานกันนะคะไม้ไอติมเนี่ยก็สามารถเอามาทำได้เหมือนกันก็คือแล้วแต่เหมือนที่นี่คือไม้ไผ่แล้วก็มีคนทำเนาะพวกพี่ก็จะใช้แล้วก็เราค่อนข้างที่จะสอนบ่อยที่เห็นมันดำดำเนี่ยเพราะว่ามันผ่านการใช้งานมานานนะคะ แล้วก็อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งที่เราหาได้ในพื้นที่ของเราก็คือ ไม้หนีบผ้าเนาะตัวนี้ถ้าเราสังเกตดูข้างหลังมันจะมีลายจุดๆในในงานผ้าเนี่ยก็คือเกิดจากไม้หนีบผ้าตัวนี้นะคะจุดเล็กๆสีขาวอะค่ะเป็นวงกลมเล็กๆสีขาวในผ้า ก็คือเกิดจากไม้หนีบผ้า อุปกรณ์อื่นที่สามารถเอามาทำได้ก็พวกเหรียญพวกฝาอันนี้มันก็จะออกมาเป็นลักษณะของวงกลมเอามาทำได้หมดเลยนะคะเอามาออกแบบได้หมดเลยหนังยางนี่ก็คือทำให้เกิดลวดลายอีกลายหนึ่งเหมือนลายริมข้างล่างตัวนู้นนะคะก็จะเกิดจากใช้หนังยางในการรัด ทำลายหรือว่าเชือกฟางแล้วแต่ใครถ้างานชิ้นใหญ่ๆเราก็จะใช้เชือกฟางในการรัดทำลายขึ้นมาเนาะ อันนี้ผ้าแนะนำผ้าสำหรับที่เอามาใช้ในการมัดย้อมแนะนำว่าจริงๆแล้ว ผ้าที่เหมาะกับสีธรรมชาติคือพวกตระกูลผ้าฝ้ายผ้าลินินหรือว่าผ้าเสื้อยืดของเรานะคะและสีที่ เอามาย้อมเนี่ยก็คือสี ผ้าที่เอามาย้อมเนี่ยก็คือว่าบางทีเอาผ้าที่เป็นโทนสีอ่อนๆนะคะแต่ถ้าเหมือนสีน้ำเงินหรือสีดำอย่างเงี้ยไม่แนะนำเพราะว่ามันจะไม่ไม่เห็นสีไม่เกิดลวดลายอะไรเพราะว่าสีธรรมชาติเนี่ยเขามันจะไม่เข้มอยู่แล้วเนาะมันก็เลยจะไม่ให้ไม่เห็นสีอะไรถ้าเป็นเสื้อสีขาวเรามันเลอะแต่เรายังรู้สึกว่ายังเสียดายอยู่เป็นเสื้อตัวเก่งของเราอะไรเงี้ยเราก็เอามาย้อมใหม่ได้ แต่ว่าวันนี้นี่เวลากลุ่มของพวกเราเนี่ยค่อนข้างจะเวลาจำกัดพี่ก็เลยเอาผ้าที่ กลางๆนะคะแต่ว่าถ้าถามถึงมันก็เหมาะในการทำผ้าเช็ดหน้าหรือว่าทำชิ้นงานที่แบบไม่ค่อย ไม่ได้ไม่ได้เน้นว่าให้เห็นลายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยชัดแต่ถ้าจริงๆคือเนาะที่บอกผ้าฝ้ายผ้าลินิน เหมือนสีวันนี้ที่เราจะใช้สอนก็คือว่าใช้สีนนทรี เป็นสีหลักนนทรีก็คือจะให้โทนสีพวกนี้นะคะ สีน้ำตาลนนทรีจะให้ออกโทนนี้แต่ว่าวันนี้พี่มีสองน้ำเตรียมให้พวกเราก็คือว่ามะม่วงมะม่วงเนี่ยจะผสมมะม่วงกับขมิ้นผสมกันจะได้โทนสีเหลืองเหมือนอยู่ข้างหลังเพื่อน เหลืองกับเขียวนั่นนะคะจะเป็นสีของมะม่วงนะคะถ้านนทรีจะออกได้โทนพวกน้ำตาลตั้งแต่ส้มจนถึงน้ำตาลนะคะก็จะเป็นมะม่วง เอ้ยจะเป็นนนทรีเนาะแต่ที่เราเห็นสีมันแตกต่างกันว่าเหมือนอย่างเงี้ย ที่ได้เอ๊ะทำไมตรงนี้เป็นสีนี้คือเราจะย้อมต้มในสีหลักสีเดียวกันเหมือนใครเลือกโทนส้มนนทรีเนี่ยก็คือไปต้มในหม้อนนทรีเหมือนกันหมดเนาะหรือใครเลือกมะม่วงก็คือไปต้มในมะม่วงแต่ว่า เวลาเราอยากเล่นลาย อันนี้เขาเรียกว่าเล่นสีนะคะ เล่นสีก็คือว่าน้ำที่พี่เตรียมไว้เนี่ยมันจะมีน้ำ น้ำด่าง น้ำด่างได้มาจากน้ำขี้เถ้า หรือว่าน้ำสารส้มเนี่ย ถ้าล้างออกมามันจะให้โทนสีอ่อน สีมันจะอ่อนๆอยู่ริมสุดของฝั่งนี้ หรือว่าผ้าผืนใหญ่ๆชิ้นนั้นนะคะ อันนั้นคือน้ำด่างหรือน้ำขี้เถ้าเนาะ อันนี้คือล้างปูนแดง ปูนแดงก็จะให้สีเข้มขึ้นมา อันนี้ล้างน้ำโคลน
โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำลายผ้ามัดย้อมนะคะ อันนี้ แบ่งผ้าเป็นสามเหลี่ยม ก่อนนะคะ แล้วเราก็ พับลงมาอีกทีหนึ่งให้เป็นสามเหลี่ยมเล็กลง นะคะ แล้วเราก็ถ้าใครที่ถนัดขวาก็ให้อันที่เปิดได้มันมาอยู่ด้านขวามือเรา นะคะ เพื่อที่จะได้ถนัดถนัด วิธีแบ่งผ้าเราก็ลองขีดผ้าดูให้ได้สามส่วนเท่าๆกัน แล้วก็ลากผ้ามาอัน หลังสุด หนึ่ง นะคะ สอง แล้วก็สามนะคะ ถ้ามันไม่เท่ากันเราก็จับแต่งนิดหน่อยนะคะ พอเสร็จเราก็กลับไปอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ ทำเหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง สอง สาม มันก็จะได้ออกมาลักษณะเหมือนจรวดนะคะ วิธีเช็คเราก็นับดูว่าเราทำถูกหรือทำผิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ฝั่งหนึ่งจะได้ห้า ฝั่งหนึ่งจะได้สี่นะคะ พอเราเสร็จแล้ว ให้เราเอาฝั่งที่ มีสี่กลีบเข้าหาตัวเรา แล้วก็ พับอันนี้ลง นะคะ แล้วก็หันอันนี้เข้าหาตัวเรา แล้วก็ ดึงออกมานะคะ ดึง ออกมาแบบนี้ เราก็จะได้ลักษณะมาเป็นหัวนกนะคะ หัวนก เสร็จแล้วเราก็เอาไม้มาสองอัน ขนาดใกล้เคียงกันนะคะ เอาด้านที่เรียบๆเข้าหาเนื้อผ้า นะคะ วางขนานไปกับรอยที่เราพับ นะคะ แล้วก็มัด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็มัดทั้งสองฝั่งเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ อันนี้จะได้หนึ่งลายแล้วนะคะ นี้ แล้วเราก็หันปากนกมาทางขวามือของเรา แล้วก็เอาไม้ขึ้นมาอีกหนึ่งคู่ นะคะ ก็ทำ ขนาน แต่อย่าให้เลยชายผ้าอันที่สั้นที่สุด นะคะ นะคะ เฉียงได้ตามที่เราชอบเลย เฉียงตามเฉียงมาก เฉียงน้อยแล้วแต่เราชอบเลยนะคะ วิธีมัด ก็ใช้หนังยางสองเส้น นะคะ ให้มันพยายามมาชิดเข้ากับ ริมผ้า นะคะ ชิดแบบนี้เลยนะคะ ริมผ้า แล้วก็ใช้หนังยางอีกสองเส้นรัด ไม่ให้มันขยับ นะคะ แล้วก็พลิกมาทำอีกฝั่งหนึ่ง ก็ใช้ไม้อีกหนึ่งคู่ นะคะ แล้วก็มัด นะคะ แล้วก็ปลายมันเราก็จะได้อีกหนึ่งลาย แล้วก็ พับมาแล้วก็รวบแบบนี้นะคะ รวบเข้ามาแบบนี้ด้านข้าง ใช้หนังยางหนึ่งเส้น ในการมัด มัดแล้วเราก็ขยับขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่ต้องมัดอยู่กับที่นะคะ ค่ะ ก็จะเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเราชอบลายลวดลาย เราก็เอาไม้หนีบผ้า หนีบใส่ ถ้าหนีบใส่ตรงนี้ก็จะเป็นเกสรนะคะ ตัวข้างในจะเป็นเกสร ตรงไหนที่ว่างๆเราก็สามารถใส่ลายเพิ่มเข้าไปได้เลยนะคะ นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นหนึ่งลาย โอเคไหม?